เรารู้อยู่แล้วว่าเวทมนต์ต้องห้าม ห้ามใช้รักษาบาดแผล ห้ามใช้ชุบชีวิตคน ห้ามใช้เปลี่ยนแปลงจิตใจ แต่มันมีประเด็นอื่นๆที่เราสามารถหยิบยกมาพูดคุยเพิ่มเติมได้นะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy Girls สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องแม่มดน้อยโดเรมีในวันนี้นะครับ ผมจะเอาเรื่องราวของเวทมนต์ต้องห้ามที่น่าสนใจมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับ คือต้องบอกว่าอันนี้เป็นประเด็น รีเควส นะครับ เพราะที่จริงแล้วถ้าเกิดว่าใครติดตามผมมาตั้งแต่ช่องหมูเก่งแฟนตาซีเนาะก็จะรู้ว่าเวลาที่มีท่านผู้ชม รีเควส ประเด็นใดที่ผมไม่ได้ตั้งใจจะทำอยู่แล้ว แล้วทีนี้ผมจะเอาประเด็นนั้นมาทำเป็นคลิปให้ ผมก็จะใส่ว่า รีเควส ไว้ให้เนาะ ซึ่งประเด็นเวทมนต์ต้องห้ามที่อยากให้พูดถึงเนี่ยก็คือเวทมนต์แปลกๆที่เราได้เห็นในเรื่องว่าอันเนี้ยมันควรจะเป็นเวทมนต์ต้องห้ามไม่ใช่หรือ แล้วทำไมมันถึงไม่ใช่เวทมนต์ต้องห้าม หรือกระทั่งว่ามีใครที่แบบเกือบๆจะใช้เวทมนต์ต้องห้ามอย่างเงี้ยลองหยิบยกมาพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ไหม ซึ่งก็จัดให้ครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาไล่เรียงกันนะครับว่าเวทมนต์ต้องห้ามที่เคยเกือบใช้ในเนื้อเรื่อง และมีการใช้ในเนื้อเรื่องแต่เอ๊ะทำไมเนื้อเรื่องมันตีความว่าไม่ใช่เวทมนต์ต้องห้ามนะวันนี้ถ้าเป็นไปได้ผมก็จะพยายามแถให้กับเนื้อเรื่องกันแล้วกันนะครับว่าทำไมอันเนี้ยเหมือนจะเป็นเวทมนต์ต้องห้ามแต่มันไม่ใช่เวทมนต์ต้องห้ามอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวของเวทมนต์ต้องห้ามกับข้อสังเกตต่างๆที่ผมหยิบยกมาเนาะก็ต้องพูดถึงเรื่องเวทมนต์ต้องห้ามโดยองค์รวมก่อนนะครับเวทมนต์ต้องห้ามโดยองค์รวมในเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมีการว่าด้วยเรื่องของการที่ว่าห้ามใช้เวทมนต์ที่รักษาบาดแผลคน ซึ่งนอกจากบาดแผลแล้วก็คือพวกอาการไข้ต่างๆอาการไม่สบายต่างๆนานาคนเข้าโรงพยาบาลอยู่ไปใช้เวทรักษาเขาแบบนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันแล้วถ้าเกิดว่าคนคนนั้นจบชีวิตลงไปแล้วแล้วเราไปใช้เวทมนต์ต้องห้ามในการที่จะทำให้เขาฟื้นขึ้นมาอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนอกจากนั้นแล้วเวทมนต์ที่ใช้เปลี่ยนแปลงจิตใจคนนะครับก็คือเปลี่ยนความรู้สึกบังคับจิตใจให้เขาทำนู่นทำนี่ทั้งๆที่ตอนแรกเขาก็ไม่ได้คิดจะทำแต่พอใช้เวทมนต์เข้าไปปุ๊บก็ทำทันทีอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเรื่องราวของเวทมนต์ต้องห้ามมันมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งด้วยนะครับก็คือเวทมนต์ในตัวเองมันจะมีบทลงโทษกับคนที่ใช้เวทมนต์ต้องห้ามนั้นนะครับอันที่สองก็คือว่าองค์ราชินีของโลกแม่มดสามารถให้บทลงโทษแก่แม่มดที่ใช้เวทมนต์ต้องห้ามได้ซึ่งผมใช้คำว่าแม่มดก็จริงนะครับแต่แน่นอนว่ามันรวมแม่มดฝึกหัดเข้าไปด้วยพวกโดเรมีฮัสึกิไอโกะอมปุป๊อปจังอะไรพวกนี้ใช้เวทมนต์ต้องห้ามไม่ได้นะครับใช้เวทมนต์ต้องห้ามปุ๊บอย่างแรกเลยคือมันอาจจะเกิดความเสียหายกับตัวเองได้สองคืออาจจะโดนองค์ราชินีลงโทษซึ่งบทลงโทษขององค์ราชินีก็อาจจะพลิกผันตามความรู้สึกขององค์ราชินีด้วยอันนี้ก็จะมีแบบว่าพูดถึงเรื่องของฮาสึกิจังให้อีกทีหนึ่งนะแต่ทีนี้นะครับเราจะมาพูดถึงบทบาทการใช้เวทมนต์ต้องห้ามที่เราเห็นจริงจังในเนื้อเรื่องนะครับถ้าเอาบทบาทที่เราเห็นมีการใช้เลยนะเท่าที่ผมดูก็มีสามคนที่ใช้เวทมนต์ต้องห้ามครับมีคนหนึ่งไม่ใช่แม่มดด้วยคนนั้นมีชื่อว่าทาคาฮาชิมากิครับผมมากิจังเนี่ยเขาเป็นแฟนของรุ่นพี่อิงาราชินะครับเป็นคนที่โดเรมีเขาแอบปลื้มเนาะใน part ของการปรากฏตัวเนี่ยมาตอนแรกของภาคแรกเลยนะครับโดเรมีจะไปสารภาพรักกับรุ่นพี่ที่เขาแอบปลื้มแต่ว่ารุ่นพี่คนนั้นก็มีคนที่แอบปลื้มของเขาอยู่แล้วนั่นก็คือมากิคนนี้แล้วมากิเองนะครับก่อนที่จะมาเป็นแฟนจะคบกันอะไรกับอิงาราชิเนี่ยเขาไปบ้านเวทมนต์มาแล้วก็ได้ไอเทมเวทมนต์จากมาจอริก้ามาชิ้นหนึ่ง แล้วไอเทมเวทมนต์นั้นนะครับมันสามารถทำให้มากิประมาณว่าใช้เวทมนต์ได้ครั้งหนึ่งเนาะโดยการอธิษฐานอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีจังหวะที่ว่าอิงาราชิเขาก็เล่นบอลของเขาไปนะครับแล้วทีนี้จังหวะที่เขาล้มแล้วก็มีบาดแผลขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมากิก็ใช้เวทมนต์เลยครับผมรักษาบาดแผลของอิงาราชิคุงให้ทีสิซึ่งพอรักษาเสร็จแล้วนะครับอันเนี้ยแผลหายจริงนะครับแต่พอแผลหายเสร็จปุ๊บแล้วเป็นยังไงตัวของมากิก็ได้รับบาดแผลนั้นมาแทนครับผมอันเนี้ยมันเป็นกฎข้อแรกที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับว่าเวทมนต์มันจะมีบทลงโทษในตัวของมันเองว่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้อ่าซึ่งอันนั้นมากิก็ได้รับความเสียหายไปตามนั้นนะครับทีนี้อีกอันหนึ่งนะครับเวทมนต์ในการรักษาบาดแผลหรือรักษาอาการบาดเจ็บเช่นกันฮาสึกิมีการใช้ให้เราดูครับผมตอนนั้นเป็นตอน สิบแปด นะครับผมเรื่องราวของเพื่อนที่ชื่อนานาโกะจังนะนานาโกะจังนะครับเขามีน้องลูลูซึ่งเป็นหมาดั้งเดิมของเขาเสียชีวิตไปเขาก็เลยเป็นคนที่แบบไม่ชอบสัตว์นะครับพอไม่ชอบสัตว์เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยอยากเลี้ยงกระต่ายแล้วมันมีกระต่ายตัวหนึ่งที่โรงเรียนที่ฮาสึกิจังเอามาฝากเลี้ยงกับนานาโกะบอกว่าชื่อลูลูนะอ่าซึ่งนานาโกะก็อึ้งไปทีนึงนะครับซึ่งใดๆก็ตามแล้วอ่ะเลี้ยงก็เลี้ยงวะแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวน้องลูลูเขาก็บาดเจ็บป่วยไม่สบายขึ้นมาครับผมแล้วทีนี้นานาโกะก็เลยกลายเป็นโกรธฮาสึกิจังไปว่าทำไมต้องเอาลูลูมาให้เลี้ยงด้วยถ้ามันตายไปฉันแบกรับความผิดชอบมากกว่านี้ไปไม่ไหวแล้วนะฮาสึกิจังที่เสียใจมากๆนะครับว่าเหมือนตัวเองจะไปทำให้เพื่อนเนี่ยเขาเกลียดสัตว์มากกว่าเดิมหรือเปล่าเขาก็เลยตัดสินใจที่จะใช้เวทมนต์ในการรักษาชีวิตของกระต่ายตัวนั้นเอาไว้ครับซึ่งกระต่ายตัวนั้นเนี่ยมันบาดเจ็บของมันเนาะแต่ว่าฮาสึกิไปใช้เวทมนต์ในการรักษาบาดแผลให้แล้วทีนี้ฮาสึกิเองก็ได้รับความเสียหายจากเวทมนต์นั้นด้วยแต่ตอนนั้นนะครับมันเป็นจังหวะที่ว่าองค์ราชินีเขากำลังเฝ้าดูการกระทำของพวกโดเรมีอยู่พอดีนะครับแล้วก็พอเห็นฮาสึกิใช้เวทมนต์ตรงนี้ปุ๊บองค์ราชินีก็ใช้เวทมนต์ช่วยเอาไว้นะครับทำให้ฮาสึกิเนี่ยรอดได้ซึ่งคำว่ารอดตรงนั้นนะครับมันมาสองบริบทนะบริบทที่หนึ่งก็คือว่าความเสียหายที่ฮาสึกิจังจะได้รับจากกระต่ายตัวนั้นมาจอริก้าถึงกับพูดเลยนะครับว่าถ้าฮาสึกิต้องตายแทนกระต่ายตัวนั้นเนี่ยก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยเนี่ยซึ่งอันนั้นนะครับมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าการที่เรารักษาแผลให้กับคนคนหนึ่งหรือรักษาอาการบาดเจ็บอะไรให้กับคนคนหนึ่งถ้าดั้งเดิมแล้วอาการบาดเจ็บนั้นมันถึงตายคนที่ใช้เวทมนต์อาจถึงตายด้วยนะครับผมยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายที่สุดนะสมมติว่ามีคนเป็นมะเร็งใช่ไหมและเราไปใช้เวทมนต์ในการรักษาแผลมะเร็งของเขาอย่างเงี้ยและดั้งเดิมสมมติว่าเขาเป็นมะเร็งและสุดท้ายแล้วเขาต้องตายอันนั้นไม่ใช่เวทมนต์ชุบชีวิตนะแต่ว่าเป็นเวทมนต์ในการรักษาโรคที่ทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตอย่างเงี้ยคนที่ใช้เวทมนต์ก็อาจจะต้องถึงจบชีวิตลงเหมือนกันเนาะถ้าเราตีความจากบทบาทของที่ฮาสึกิเนี่ยเขามีการใช้เวทมนต์ต้องห้ามตรงนี้นะครับถึงแม้องค์ราชินีเขาจะช่วยนะครับแต่ว่าบทลงโทษก็ยังมาอยู่ดีว่าฮาสึกิจะต้องใช้เวทมนต์ไม่ได้จนกว่าจะถึงอีกกี่วันให้หลังก็ว่าไปแล้วทีนี้พอตะวันตกดินถึงจะเริ่มใช้เวทมนต์ได้แล้วเราก็จะได้เห็นความเมตตาขององค์ราชินีเล็กน้อยนะครับที่ว่าฮาสึกิเนี่ยเขาก็ไปเจอกับไอพี่น้องตลกมะละกอนะครับแล้วทีนี้ก็ลักพาตัวฮาสึกิไปแล้วฮาสึกิเนี่ยจะใช้เวทมนต์ช่วยสองคนนั้นในช่วงท้ายแล้วตอนนั้นน่ะยังไม่ถึงเวลาแต่องค์ราชินีก็ปลดทันบนให้นะครับก็คือให้ฮาสึกิเนี่ยสามารถใช้เวทมนต์ได้ในจังหวะนั้นครับผมอันนี้ก็เป็นจังหวะหนึ่งที่ฮาสึกิเขาก็ใช้เวทมนต์ต้องห้ามให้เราดูเนาะส่วนอีกคนหนึ่งนะครับผมอันนี้ผมเคยทำคลิปของเขาฉ่ำๆไปแล้วนะครับอมปุนั่นเองอมปุเนี่ยครับเขาใช้เวทมนต์ในการเปลี่ยนแปลงจิตใจของคนแบบเยอะ มากๆนะครับเท่าที่ผมนับจากเนื้อเรื่องมีหกครั้งครับผมแต่ที่จริงมันไม่ใช่หกครั้งอยู่แล้วนะอมปู่น่าจะใช้มาเยอะแยะมากมายครับทีนี้เรามาลำดับกันก่อนนะคืออมปู่เนี่ยเขาใช้แล้วไม่เป็นไรเพราะว่าเขามีเครื่องรางที่ได้รับมาจากมาจอริก้าซึ่งเครื่องรางนั้นนะครับมาจอริก้าก็บอกเองนะว่ามันมีขีดจำกัดในการปกป้องตัวอมปู่นะหมายความว่าอะไรถ้าอมปู่ใช้ไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายกับอมปู่ขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แล้วมันก็ไปรู้ในตอนที่ห้าสิบเอ็ดนั่นแหละครับที่ว่าอมปู่เนี่ยใช้เวทมนต์ในการลบความทรงจำของพวกพ่อแม่พี่น้องที่มาเห็นพวกโดเรมีที่กำลังผ่านระดับหนึ่งแล้วก็กำลังบินกลับมาที่บ้านเวทมนต์เนาะตอนนั้นอมปู่ใช้เวทมนต์ลบความทรงจำเสร็จปุ๊บเครื่องรางรับไม่ไหวพอดีเลยจังหวะนั้นแล้วทีนี้อมปู่ก็เลยสลบไปตามคำพูดขององค์ราชินีแล้วเนี่ยอันนี้คือบทลงโทษเบื้องต้นนะครับว่าอมปู่เขาใช้เวทมนต์ต้องห้ามที่จริงแล้วเนี่ยควรจะได้รับบทลงโทษตั้งนานแล้วเพราะว่ามันเป็นเวทมนต์ที่ไม่ให้ใช้อยู่แล้วเนาะการควบคุมจิตใจคนการเปลี่ยนแปลงจิตใจคนอย่างเงี้ยแล้วทีนี้อมปู่ครับด้วยคำสาปของเวทมนต์เองทำให้อมปู่ต้องหลับไปเป็นร้อยปีไปเป็นพันปีอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่น่าเศร้าสำหรับพวกโดเรมีมากเลยนะว่าอมปู่เนี่ยใช้เวทมนต์เพื่อช่วยตัวเองเนาะแต่องค์ราชินีก็เสนอเงื่อนไขอันหนึ่งพร้อมกับการที่พวกโดเรมีจะต้องเตรียมใจในการรับบทลงโทษจุดนี้ด้วยว่าพวกโดเรมีสามารถใช้ Magical Stage เพื่อที่จะคลายคำสาปที่อมปู่โดนตรงนี้แล้วให้อมปู่ฟื้นขึ้นมาได้แล้วทีนี้ถ้าอมปู่ฟื้นขึ้นมาหรือถ้าเกิดว่า Magical Stage ครั้งนี้มันไม่สำเร็จแล้วผลลัพธ์ของการใช้ Magical Stage ครั้งนี้นะครับองค์ราชินีบอกว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตามพวกโดเรมีจะต้องถูกปลดคุณสมบัติของการเป็นแม่มดทันทีเพราะว่าอันนี้อมปู่เขาใช้เวทมนต์ต้องห้ามซึ่งมันเป็นข้อห้ามของโลกเวทมนต์อยู่แล้วเนาะที่ผ่านมาคือไม่ได้รับความเสียหายอะไรจากการที่มีเครื่องรางปกป้องก็จริงแต่คราวนี้นะครับในเมื่อได้รับความเสียหายตามที่ควรจะเป็นแล้วถ้าพวกโดเรมียังตัดสินใจที่จะช่วยอมปู่ก็ต้องรับโทษไปพร้อมๆกันด้วยซึ่งแน่นอนว่าพวกโดเรมีตัดสินใจยอมนะครับใช้ Magical Stage ในการที่จะปลุกอมปู่ขึ้นมานอกจากนั้นแล้วตอนนั้นป๊อปจังก็เอาด้วยซึ่งถ้าป๊อปจังเข้าร่วม Magical Stage ตอนนั้นนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าจะเข้าเงื่อนไขเดียวกับโดเรมีนะครับก็คือป๊อปจะต้องถูกถอดคุณสมบัติของการเป็นแม่มดฝึกหัดไปด้วยนะครับซึ่งป๊อปจังก็ยอมเนาะอมปู่ฟื้นขึ้นมาได้และตามข้อตกลงพวกโดเรมีก็ถูกปลดจากการเป็นแม่มดณเวลานั้นแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตกันตามปกติซึ่งก็เป็นการจบภาคหนึ่งครับผมซึ่งเป็นการจบที่ไม่จบนะครับมีเรื่องราวของฮานะจังมาให้เลี้ยงในภาคสองเนาะก็เลยได้กลับมาเป็นแม่มดกันตามที่เรารู้กันในเนื้อเรื่องนั่นเองครับผมทีนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องการเกือบใช้เวทมนต์ต้องห้ามกันนะครับว่ามีสักกี่ครั้งที่เราได้เห็นเนาะอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมรวบรวมมาจากอนิเมะประมาณสองร้อยตอนนะครับสี่ภาคนะอาจจะมีตกหล่นของฉากไหนไปบ้างท่านผู้ชมเสริมกันมาอีกทีนึงแต่ว่าอันเนี้ยเราจะยกเหตุการณ์ที่ว่าเป็นช่วงเกือบใช้แล้วทีนี้เรามาลองวิเคราะห์กันว่าถ้าใช้แล้วจะเป็นอะไรยังไงเนาะซึ่งอันแรกที่ผมคัดมาได้นะครับอันนี้ท่านผู้ชมอาจจะคาดไม่ถึงว่าผมเอามานะคือตอนที่สามสิบห้าโดเรมีเขาคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะใช้เวทมนต์ต้องห้ามในการที่จะเปลี่ยนแปลงจิตใจผู้คนเหมือนกับอมปู่บ้างคือโดเรมีเขาเห็นอมปู่ใช้เวทมนต์ในการให้ให้กรรมการแบบโหวตให้เขาผ่านออดิชั่นครั้งนั้นใช่ไหมแล้วโดเรมีก็คิดในใจว่าฉันน่าจะใช้เวทมนต์เปลี่ยนแปลงจิตใจบ้างนั้นเนี่ยซึ่งอันนี้นะครับมันเป็นประโยคที่สามารถสื่อให้เห็นได้นะว่าโดเรมีในอนาคตเนี่ยเขาก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเวทมนต์เปลี่ยนแปลงจิตใจคนสั่งให้คนทำนู่นทำนี่ได้มันสะดวกแบบนี้ ก็คงใช้เวทมนต์บ้างนะอะไรอย่างนี้ แต่ทีนี้นะครับผมมองว่าอะไรรู้ไหมซึ่งอันนี้ผมมองว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแต่เพิ่งมาบอกในช่วงหนึ่งในสามตอนสุดท้ายแล้วอย่างเงี้ยนะครับผมว่ามันเป็นอะไรที่มาจอริก้าควรจะบอกตั้งแต่ต้นมากกว่าเนาะอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ยกให้แล้วกันว่าประมาณโดเรมีคิดในใจเหมือนกันว่าฉันน่าจะใช้เวทมนต์ต้องห้ามในการที่จะเปลี่ยนแปลงจิตใจคนโดยที่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นเวทมนต์ต้องห้ามอ่ะอันนี้ก็เข้าใจได้นั่นแหละครับคราวนี้อันต่อมานะครับผมอยู่ในภาคที่สองนะครับภาคที่สองการใช้เวทมนต์ต้องห้ามของพวกโดเรมีก็คือจะไปอยู่ตอนท้ายเลยครับผมตอนท้ายก็คือช่วงตอนสี่สิบแปดครับตอนนั้นเป็นตอนที่ว่าฮานะจังเขาโดนคำสาปของอดีตองค์ราชินีแล้วคำสาปของอดีตองค์ราชินีนั้นนะใช้คำว่าอาจจะทำให้ฮานะจังนั้นถึงตายเลยนะครับแล้วพวกโดเรมีตอนนั้นที่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีก็เกือบจะใช้เวทมนต์ในการช่วยฮานะจังไปแล้วครับทุกคนยังจำเงื่อนไขที่ผมบอกตอนแรกได้ไหมว่าถ้ารักษาฮานะจังตอนนั้นคืออันนั้นไม่ใช่การชุบชีวิตนะแต่เป็นการทำให้ฮานะจังที่กำลังเข้าเงื่อนไขว่ากำลังจะเสียชีวิตไปและถ้าพวกโดเรมีใช้เวทมนต์ในการรักษาฮานะจังที่กำลังจะเสียชีวิตพวกโดเรมีไม่รอดแน่นอนครับผมผมใช้คำว่าพวกโดเรมีเพราะอะไรรู้ไหมผมชอบฉากนั้นมากครับผมคือตอนแรกเนี่ยเราจะเห็นโดเรมีชูโปลอนแล้วครับเตรียมแบบร่ายเวทแล้วนะมาจอริก้าก็ห้ามไว้ก่อนครับเพราะรู้ว่าโดเรมีจะทำอะไรหลังจากนั้นเลยเราจะเห็นว่าอมปุฮาสึกิไอโกะคือพร้อมเลยครับผมตอนนี้เตรียมที่จะร่ายเวทมนต์พร้อมๆกันเพื่อช่วยฮานะจังแล้วใช่ไหมโชคดีว่าตอนนั้นได้วิธีการมาก่อนนะครับว่าสามารถไปเอาดอก Love Supreme ที่อยู่ในป่าต้องสาปนั้นเอามารักษาฮานะจังได้แต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปอาจจะโดนคำสาปของในป่านั้นทำให้หลับไปเป็นพันปีก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่พวกโดเรมีต้องรับแล้วนะแล้วพวกโดเรมีก็โอเคถ้าอย่างนั้นไม่ต้องใช้เวทมนต์แล้วขอเข้าไปเสี่ยงในป่าต้องสาปนี้ก็แล้วกันนะครับก็ไปกันในฐานะรอยัลบาทเรแล้วก็มีผลึกเวทมนต์ที่พร้อมเอาไปต่อกรกับอดีตองค์ราชินีกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกือบใช้ใช่ไหมอีกอันนึงนะครับที่เกือบใช้เหมือนกันคือองค์ราชินีของเราเนี่ยแหละครับองค์ราชินีพอเห็นพวกโดเรมีเนี่ยเขาหลุดออกมาจากป่าต้องสาปแล้วได้ดอก Love Supreme มาแล้วเขาก็แบบปลาบปลื้มเลยว่าพวกโดเรมีแบบอันนี้เป็นจุดที่ยอมสละชีวิตเพื่อลูกอย่างฮานะจังได้เลยนะองค์ราชินีก็จะใช้เวทมนต์ต้องห้ามในการที่จะช่วยโดเรมีขึ้นมานั่นเองครับซึ่งพวกโดเรมีตอนนั้นสี่คนหลับไปพันปีใช่ไหมถ้าองค์ราชินีใช้เวทมนต์ตอนนั้นสงสัยเหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไงที่ผ่านมาเราพูดถึงเรื่องของการเสียชีวิตใช่ไหมแต่อันเนี้ยอาจจะเป็นไปได้นะว่าองค์ราชินีซะเองที่อาจจะกลายเป็นคนที่หลับไปพันปีนะครับซึ่งถ้าองค์ราชินีใช้เวทมนต์ระดับที่ว่าทำให้สี่คนที่ต้องหลับไปคนละพันปีฟื้นกลับคืนมาได้อย่างนี้ใช่ไหมองค์ราชินีจะต้องหลับไป สี่พัน ปีหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็มโนไปเรื่อยนะแต่ว่าตามที่มาจอฮาโต้ตามที่มาจอรินได้เห็นตอนนั้นก็คือรู้เลยว่าอันเนี้ยเป็นเวทมนต์ต้องห้ามองค์ราชินีจะใช้เวทมนต์นี้ไม่ได้เด็ดขาดนะเพคะต่อมาอีกเกือบหนึ่งครับผมก็คือของโมโมโกะที่อยู่ในภาคสามครับที่จริงไม่ใช่เหตุการณ์ในภาคสามโดยตรงนะครับแต่เป็นการเล่าอดีตในตอนที่โมโมโกะได้มาเจอกับพวกโดเรมีในภาคสามแล้วนั่นก็คือโมโมโกะเคยเกือบจะใช้เวทมนต์ในการชุบชีวิตมาจอมอนโรนะครับซึ่งตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่โมโมโกะผ่านระดับหนึ่งแล้วแล้วก็เตรียมที่จะใช้เวทมนต์ในการที่จะให้มาจอมอนโรเนี่ยกลับคืนร่างเดิมแล้วเนาะแต่ตอนนั้นนะครับมาจอมอนโรเขาก็มีอาการป่วยค่อนข้างหนักเลยนะครับแล้วตอนนั้นที่เราเห็น คือมาจอมอนโรไม่อยู่แล้วนะและร่างที่ไร้วิญญาณของมาจอมอนโรตอนนั้นนะครับโมโมโกะเองก็ใช้เวทมนต์ในการที่จะร่ายเวทมนต์ชุบชีวิตมาจอมอนโรตอนนั้นแล้วนะครับซึ่งอันนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าถ้าสำเร็จขึ้นมามาจอมอนโรอาจจะฟื้นขึ้นมาใช่ไหมแต่โมโมโกะคือตุยแน่นอนครับผมแต่ทีนี้นะครับมันจะไม่เหมือนกับองค์ราชินีเมื่อกี้ไม่เหมือนกับพวกโดเรมีที่จะช่วยฮานะจังเมื่อตะกี้นะครับว่ามีคนมาห้ามก่อนใช่ไหมแต่โมโมโกะครับตามบทเนี่ยเขาใช้คำว่าผลึกเวทมนต์แตกโลกครับผมเวทมนต์ครั้งนั้นถือว่าล้มเหลวนะครับไม่งั้นโมโมโกะต้องตายแทนมาจอมอนโรไปเนาะอันนี้ก็คือเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ให้เห็นเลยนะว่าการมีคนข้างๆที่มาห้ามการใช้เวทมนต์ต้องห้ามในบางกรณีมันก็ดีเหมือนกันนะแต่ทีนี้ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วครับพวกโดเรมีก็รู้เลยว่าเวทมนต์ต้องห้ามครั้งนี้ที่โมโมโกะใช้ไม่สำเร็จก็ทำให้โมโมโกะได้มาเจอกับพวกโดเรมีด้วยประการฉะนี้เนาะและต่อมานะครับผมคือในภาคสี่บ้างครับคนที่จะใช้เวทมนต์เปลี่ยนแปลงจิตใจในภาคสี่นะครับไม่น่าเชื่อเซโนไอโกะของเรานี้นี่เองครับผมคือเป็นเหตุการณ์ที่ว่าตอนนั้นพ่อกับแม่จะคืนดีกันอยู่แล้วอะแต่ว่ามันดันมีอุปสรรคบางอย่างที่ขวางกั้นไว้นะครับก็คือตัวของคุณอาซึโกะเนี่ยก็คือแม่ของไอโกะใช่ไหมเขาต้องการดูแลคุณพ่ออยู่ที่โอซาก้าจะย้ายไปอยู่ที่โตเกียวกับไอโกะกับคุณพ่ออย่างเงี้ยไม่เอาดีกว่าเนาะก็ตัดสินใจอย่างนั้นไปแล้วแล้วด้วยความที่แบบก้ำก้ำกึ่งกึ่งว่าจะคืนดีกันไหมจะอยู่ด้วยกันหรือเปล่าอย่างเงี้ยไอโกะได้มีการคุยกับฮานะจังเบื้องต้นนะครับตอนแรกฮานะจังเองก็เหมือนเปิ่นๆนะครับว่าไม่รู้ว่าเฮ้ยเวทมนต์ไอเปลี่ยนแปลงจิตใจคนเนี่ยมันเป็นเวทมนต์ต้องห้ามก็บอกกับไอโกะว่าทำไมไม่ใช้เวทมนต์ทำให้คืนดีกันล่ะซึ่งอันนี้ชัดเจนว่าถ้าใช้เวทมนต์ทำให้คืนดีกันก็เป็นเวทมนต์ต้องห้ามและไอโกะจะโดนบทลงโทษอะไรก็ไม่รู้อาจจะต้องหลับไปเป็นร้อยปีพันปีเหมือนกับตอนอมปู่ก็ได้แต่สุดท้ายแล้วนะครับไอโกะตัดสินใจใช้ครับผมคือเป็นเหตุการณ์ที่แบบบีบคั้นหัวใจมากและความซึ้งตรงนี้ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยว่าพวกโดเรมีครับเขาสัมผัสได้ตอนนั้นคืออยู่ที่โตเกียวนะแต่ว่าตอนนั้นไอโกะจะใช้เวทมนต์ที่โอซาก้านะพวกโดเรมีเนี่ยรีบใช้ Magical State ไปเจอกับไอโกะพร้อมบอกไอโกะเลยว่าถ้าไอโกะใช้เวทมนต์ต้องห้ามตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมามันก็สูญเปล่าเลยไม่ใช่เหรอตอนนั้นก็เป็นช่วงที่ว่าไอโกะได้รับการเตือนสติจากโดเรมีอย่างชัดเจนนะครับเออไม่งั้นแบบอาจจะร่ายเวทมนต์สำเร็จไปแล้วก็ได้นะเพราะว่าตอนนั้นคือแบบโอมาริกิกิมาริกิกิมาริกิกิแล้วอะก็ถือเป็นการห้ามการใช้เวทมนต์ต้องห้ามอีกครั้งหนึ่งที่เราได้เห็นกันในเนื้อเรื่องนะครับแหมการมีเพื่อนนี่มันดีแบบนี้นี่เองเนาะอันนี้ก็จะเป็นการใช้เวทมนต์ต้องห้ามแบบเกือบสำเร็จนะครับผมมีคนห้ามบ้างเวทมนต์ล้มเหลวก่อนบ้างอะไรเงี้ยเออมันก็มีปัจจัยที่ทำให้เวทมนต์นั้นไม่สำเร็จไม่งั้นก็อาจจะโดนบทลงโทษแบบหนักหนาสาหัสกันไปตามระเบียบนั่นเองเนาะทีนี้ประเด็นต่อมานะครับผมประเด็นที่ชวนคุยชวนวิเคราะห์ซิว่าการใช้เวทมนต์แบบเนี้ยมันเป็นเวทมนต์ควบคุมจิตใจหรือเปล่านะครับผมมีสองเคสมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับเคสแรกเป็นเคสเบาๆนะครับคือเป็นของภาคหนึ่งเลยนะครับภาคหนึ่งเนี่ยเป็นช่วงที่ว่าคุณพ่อไอโกะไปดูตัวกับสาวคนหนึ่งชื่อคุณมิโดรินะครับแล้วทีนี้ไอโกะต้องการป่วนงานดูตัวครั้งนี้เป็นอย่างดีเลยนะครับก็มีโดเรมีมีฮาสึกิเข้ามาช่วยด้วยซึ่งโดเรมีกับฮาสึกิเนี่ยใช้เวทมนต์ในการป่วนอยู่ข้างนอกนะครับแล้วเราจะเห็นจังหวะหนึ่งที่ฮาสึกิเขาใช้เวทมนต์ให้คุณโคจิซึ่งเป็นพ่อของไอจังเนี่ย เขาเล่นมุกตลกฝืดๆมาทำให้สาวไม่ประทับใจว่างั้นเถอะนะซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับผมคุณพ่อก็เล่นมุกตลกฝืดๆมาแล้วมันก็เป็นบรรยากาศมาคุที่ว่าเฮ้ยเวลาคนเล่นมุกแป๊กมันก็จะประมาณนี้อะไรแบบนี้นะครับมันก็ขำแห่ๆได้บ้างอะไรเงี้ยเนาะแต่ใดๆก็ตามแล้วตรงเนี้ยทุกคนมองว่ามันคือเวทมนต์ควบคุมจิตใจปะเออก็คือเหมือนกับว่าคนคนนึงไม่ได้ต้องการจะทำแบบนี้แต่ว่าตัวของฮาสึกิไปทำให้เขาทำแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับอาจจะไม่ได้ควบคุมจิตใจแต่เป็นควบคุมการกระทำเหรอแต่มันไม่น่าจะต่างกันขนาดนั้นนะนะเอออันนี้ใครพออธิบายได้อธิบายหน่อยครับผมผมคิดว่าจะเรียกว่าเป็นเวทมนต์เสกให้พูดอย่างเงี้ยมันก็ดูเป็นการเปลี่ยนแปลงจิตใจเหมือนกับให้พูดประโยคนี้ทั้งๆที่ไม่ต้องการพูดอะไรแบบนี้นะครับอ่ะยิ่งพูดยิ่งงงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้รอฟังความเห็นท่านผู้ชมดีกว่าว่าท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการใช้เวทมนต์ครั้งนี้บ้างต่อมานะครับผมพูดในบริบทของภาคสองภาคสองนะครับมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งซึ่งตอนนั้นเป็นตอนของเพื่อนที่ชื่อคานาเอะจังนะครับคานาเอะจังเป็นเพื่อนที่โดเรมีรักใคร่สามัคคีกลมเกลียวมากเลยจากการที่ว่าเพื่อนคนนี้พ่อแม่เขาเปิดร้านสเต็กเฮาส์นะครับโดเรมีก็แหมคบเพื่อนไม่ค่อยหวังผลประโยชน์เท่าไหร่นะครับแค่อยากกินสเต็กเท่านั้นเองนะก็จะสนิทสนมกับคานาเอะจังเป็นบางเรื่องเป็นครั้งคราวแบบนี้แหละครับแล้วทีนี้นะครับมันจะมีเรื่องราวของการที่ว่าคานาเอะจังเขาต้องการที่จะ diet ครับผม diet คือการควบคุมอาหารนะครับแล้วทีนี้ไอการควบคุมอาหารตรงนี้มันก็ทำให้คานาเอะจังเนี่ยเริ่มแย่ด้วยคือควบคุมอาหารก็เรื่องนึงแล้วนะครับแล้วก็ยังมีแบบการออกกำลังกายที่ก็ดูแล้วไม่ค่อย balance กับแคลอรี่ที่ได้รับเท่าไหร่เลยแล้วทีนี้คานาเอะจังนะครับน่าจะกลายเป็นอาการเหมือนกับวิตกอะครับผมเคยเป็นนะครับก็คือว่าเวลาที่เราห่วงหุ่นเรามากๆใช่ไหมเออบางทีเราก็ไม่ค่อยกล้ากินแต่ว่าพอเราไม่กล้ากินปุ๊บมันก็กลับทำร้ายสุขภาพเราและสุดท้ายเราก็ตะบะแตกอะไรแบบนี้นะครับซึ่งคานาเอะจังไปถึงจุดที่ว่า diet จนแย่แล้วแล้วพวกโดเรมีก็ใช้เวทมนต์ Magical Stage กันนะครับซึ่งจำได้แม่นเลย Magical Stage ครั้งนั้นใช้คำว่าขอให้คานาเอะจังเลิก diet ได้แล้วนะครับซึ่งอันเนี้ยชัดเจนมากคนคนหนึงกำลังตั้งใจที่จะ diet อยู่ใช่ไหมแต่ว่ามีคนมาใช้เวทมนต์ให้เราเลิก diet เออซึ่งอันนี้หมายความว่าไงหมายความว่ามันคือการใช้เวทมนต์เปลี่ยนแปลงจิตใจคนใช่หรือไม่ครับผมคือถ้าคำตอบผมคือผมคิดว่าใช่นะครับแต่ทีนี้มันจะมีอีกบริบทหนึ่งของ Magical Stage คือ Magical Stage นะครับบางทีมันไม่ได้เป็นเวทมนต์ที่ไปส่งผลกับอะไรโดยตรงแต่มันเป็นเวทมนต์ในเชิงของการชี้นำมากกว่าครับผมสมมตินะสมมติพวกโดเรมีอยากได้คำตอบเกี่ยวกับปมปัญหาในใจของเพื่อนคนนึงอย่างเงี้ย Magical Stage สามารถที่จะใช้วิธีการชี้นำได้อาจจะเอาของในอดีตคนนั้นสมมติว่าไอ้คนคนนั้นน่ะเขาทะเลาะกับพ่อเขาแล้วทีนี้ Magical Stage อาจจะเอาเรื่องราวในอดีตของพ่อเขาอาจจะเอาวัตถุบางอย่างที่เป็นของในความทรงจำของคนคนนั้นกับพ่อของเขาเนี่ยมาให้พวกโดเรมีแล้วพวกโดเรมีก็จะไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวตรงนั้นนะครับแต่ว่าการใช้เวทมนต์เลิก diet ครั้งเนี้ยคือถ้าอธิบายในเชิงของแบบเมื่อกี้มันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะว่า Magical Stage จะไปส่งผลให้ตัวคานาเอะเนี่ยเขาเจอสถานการณ์ที่ไม่ทำให้เขาเนี่ยอยาก diet แล้วซึ่งพอมีการใช้เวทมนต์ตรงนี้เสร็จแล้วเราจะเห็นว่า มีพวกแบบเค้กอะไรพวกนี้มาตั้งต่อหน้าต่อตาคานาเอะจังเลย ซึ่งจากเดิมที่เขาเคยคิดว่าเฮ้ยไม่กินนะของหวานอะไรพวกนี้แต่กลายเป็นว่าอยู่ๆก็กินซะอย่างนั้นนะครับซึ่งอันนี้มันก็เป็นเวทมนต์ที่ก้ำกึ่งเหมือนกันนะครับว่าเป็นการสร้างสถานการณ์หรือเป็นการทำให้ตัวของคานาเอะจังเนี่ยเขาล้มเลิกการ diet ด้วยตัวของตัวเองอะไรแบบนี้นะครับเออก็มีความก้ำกึ่งอ่ะตรงนี้ถามประเด็นเดียวกับเหมือนของฮาสึกิเลยครับผมว่าท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงว่าอันนี้เป็นเวทมนต์ที่ควบคุมจิตใจหรือเปล่าและคราวนี้ผมมี chapter สุดท้ายมาให้นะครับ chapter ของอดีตองค์ราชินีมาจอทรูเบียนนั่นเองครับซึ่งอดีตองค์ราชินีนะครับผมเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่มีอำนาจเวทมนต์สูงมากๆเลยใช่ไหมแล้วทีนี้เวทมนต์ที่เขาใช้บางอย่างนะครับผมก็มีความรู้สึกตังหงิดใจนะว่ามันเหมือนเป็นอีกเบอร์นึงอ่ะผมก็ขอคัดแยกมาพูดคุยใน chapter นี้แหละครับว่าเขาอ่ะมีการใช้เวทมนต์หลายๆอย่างเนาะทั้งในแง่ที่ว่าเขาเป็นอดีตองค์ราชินีที่เป็นศัตรูกับพวกโดเรมีแล้วโผล่มาในภาคสองภาคสามอย่างนี้ใช่ไหมหรือกระทั่งในอดีตครับเขาก็จะมีการใช้เวทมนต์ออกแนวนี้อันที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องของการลบความทรงจำเนาะการลบความทรงจำของมาจอร็อกซานะครับที่เขามีเป็น Recipe Diary ซึ่งมีการบันทึกเมนูต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นเมนูที่ทำให้อดีตองค์ราชินีนั้นเลิกเกลียดผักหรือเด็ดสุดเลยก็เมนูทรูเบียนที่รักอย่างเงี้ยที่อดีตองค์ราชินีเคยโดนขอแต่งงานด้วยเมนูนี้จากจอชเบนเน็กซ์นั่นเองครับซึ่งมาจอร็อกซานเขาก็ลืมเรื่องราวตรงนี้ไปเลยเนาะก็คือมันเป็นภาพที่ว่าอดีตองค์ราชินีฉีก recipe หน้านั้นไปแล้วก็ใช้เวทมนต์ในการที่จะทำให้มาจอร็อกซานนั้นหลับไหลไปและตื่นมาปุ๊บก็จำเมนูนั้นไม่ได้อีกเลยซึ่งถ้าเรามองในมุมของสถานการณ์นะครับมันเหมือนกับตอนที่อมปุเนี่ยใช้เวทมนต์ในการลบความทรงจำของทุกคนที่อยู่ในภาคหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ก็งงเหมือนกันว่าอันนี้เวทมนต์ลบความทรงจำมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าน่าจะผิดกฎเนาะแต่อดีตองค์ราชินีใช้ได้ยังไงว่าอะไรเงี้ยก็สงสัยเหมือนกันซึ่งอดีตองค์ราชินีเองเนี่ยเขาก็มีความสามารถมีพลังเวทอันมหาศาลอยู่แล้วนะครับการใช้เวทมนต์ลบความทรงจำนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยอาจจะไม่เป็นไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะคือเวทมนต์ระดับแบบให้กำเนิดคำสาปกบแม่มดได้อย่างเงี้ยมันก็น่ากลัวเหมือนกันใช่ไหมและทีนี้นะครับมันก็จะมีเวทมนต์ที่ใช้ควบคุมจิตใจโมโมโกะโดยตรงนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นเวทมนต์ที่ทำให้โมโมโกะตกอยู่ในภวังค์ก็คือเข้าไปในโลกแห่งความฝันแล้วก็ได้เจอกับมาจอมันโรที่ไม่น่าจะอยู่ในโลกนี้แล้วใช่ไหมอ่ะตอนนั้นก็คือโมโมโกะก็ใช้ชีวิต happy และหลังจากนั้นอดีตองค์ราชินีก็ใช้เวทมนต์ของตัวเองในการที่จะควบคุมร่างของโมโมโกะณตอนนั้นเลยนะครับให้เอาฮานะจังเข้าไปในป่าต้องสาปเพื่อที่ตัวเองจะได้จัดการกับฮานะจังก็ว่ากันไปเนาะซึ่งเวทมนต์สร้างคำสาปกบแม่มดอันเนี้ยไม่คิดว่ามีใครใช้อยู่แล้วครับผมก็ไม่น่าจะเข้าเกณฑ์การเป็นเวทมนต์ต้องห้ามเนาะแต่ว่าเวทมนต์ของการควบคุมโมโมโกะเมื่อกี้เวทมนต์ของการลบความทรงจำของอาจารย์ร็อกซานเมื่อกี้อันเนี้ยนับว่าเป็นเวทมนต์ต้องห้ามได้เหมือนกันซึ่งการควบคุมโมโมโกะอย่างเงี้ยในฐานะนั้นน่ะใช้คำว่ายังพอเข้าใจได้นะว่าตอนนั้นคืออดีตองค์ราชินีก็หลับไหลไปแล้วไงและไอ้ภาพที่มาปรากฏตัวให้พวกโดเรมีกลัวในของภาคสองภาคสามเนี่ยนะครับมันเหมือนเป็นภาพเงาเกิดจากความเศร้าความเจ็บปวดความเสียใจของอดีตองค์ราชินีมาเนาะแต่ว่าก็ยังสามารถใช้เวทมนต์ในการควบคุมโมโมโกะได้แต่เวทมนต์ลบความทรงจำของมาจอร็อกซานเนี่ยแหละครับไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับว่าทำไมถึงสามารถลบความทรงจำได้ทั้งๆที่น่าจะเป็นเวทมนต์ต้องห้ามนั่นเองครับผม ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของเวทมนต์ต้องห้ามที่น่าสนใจนะครับที่ก็ผมหยิบมาแล้วก็ไม่มีข้อสรุปให้นะครับบอกก่อนตรงนี้ตรงๆเลยครับผมเพราะว่าบางเรื่องที่เนื้อเรื่องมันไม่ได้มีการเขียนบอกไว้อย่างเป็นรูปธรรมเราก็ต้องมีการหยิบยกมาพูดคุยกันแบบนี้แหละครับว่ามีช่องว่างตรงไหนที่เราจะสามารถวิเคราะห์สามารถที่จะบ่งบอกได้ว่าสถานการณ์ตรงนี้มันน่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับซึ่งก็รวบรวมมาให้ตามนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยแล้วก็เสริมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ